สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพอๆกับซ่องกูอัมอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้
ไปที่ปะลุง
แม่น แม่น้องนนท์เขาครัวพี่น้อง
สบายดี
จ้า อืมในแอลเพิ่นนะเนาะ
เนี่ยเนี่ยไม่เอว
จักอีหยัง <laughs> เห็นแต่เข็มขัดว่าซั่นนี่ไว้ ตาถึงได้ว่าซั่น เมนูอะไรมื้อนี้
ลาบปลา
จ้า
ลาบสด ลาบปลานิ่นเนาะ
จ้า
แล้วก็ตำข้าวปุ้น
จ้า
ลาบปลานี่พอเอาเงินเห็ด
สีมือพอองุ่นเนาะ แม่น้องนนท์กำลังสิตำข้าวปุ้นพี่น้อง อือ น้ำลายแตกน้ำเลย เห็นข้าวปุ้นกระจานผ่านเต็มถ้วยน้องมวยใส่ข้าวปุ้นนั่นลูก อืมสิเบิดบ่เนี่ย
บ่เผ็ดเด้
บ่เผ็ดบ่อืม
เด้ดิเผ็ดโอ้โหใส่แล้วเล่นไม่ใช่บ่เผ็ดอันนั้นอ้าว
มันเผ็ดป่นบ่ได้ อ้าโต สิเบิดบ่เนี่ย
เฮาก็บ่ตำเบิดเฮาก็ไปอยู่ ใส่
อืม
พอ อยากกินบ่เบิดนี่คนบ่ได้หลายได้ ถ้าสิได้กินอยู่
ไอดอก ไอเด่น
โอ้ยพอแล้ว พอบ่ อืม หลายเลย
เมนูเฮาวันนี้มี ต้มปลาแล้วก็ลาบสดปลาแล้วก็ตำข้าวปุ้นแล้วก็
ตามเขาไปยัง
สุดท้ายท้ายสุดก็คือ ส้มปลาน้อย มื้อนี้เราไปตลาดมาเฮ็ดเครื่องเครื่องซื้อเครื่องเฮ็ดกองบุญเนาะ เราสิเฮ็ดผ้าขาวเฮ็ดกองบุญพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยฟ้าวไปฟ้าวมาฟ้าวซื้อแล้วก็ฟ้าวมาเลยย้าน
โควิดแต่เนาะอยู่ปากซอง
คนก็หลายแม่นเพราะว่าโควิด
กระตูมเมืองปากซอง
แม่น อยู่ในบ้านสารคำเลยบ้านกลุ่มเสี่ยงเนาะบ้านที่เราไปหั่นน่ะ
แล้วก็ ยังแม่ค้าพ่อค้าก็ติด
แม่น
แล้วก็นักเรียน
แม่ค้าพ่อค้าก็ติดแม่นแล้วจ้า
มักซอปากซอง
นักเรียนเขาเจ้าก็เรียนแต่ม สี่กับม เจ็ดแต่ว่าแยกห้องได้เขาเจ้าก็ได้
เอาไปซีมึงดู
ชิมเลย ว่าสิเป็นแนวใด โอ้ยลูกข่อยน่ะกินข้าวก่อนแล้ว ไอเด่น
โอ้ยชองตายายเห็นนะใส่แว่นบ่
หิวแล้วเรากินแต่เด็ก
<laughs> ใส่แว่นลูกคงงอกสองตายาย อืม
เป็นหยัง
จัก เพิ่นจะไปเฮ็ดไม้หามหัวเพิ่นมาขอไม้ ยายปวง อืมเป็นจังได
แซ่บ
อืมแซ่บโอเค
ไม่จำ
ตักเลย เอ้ายังให้ซีมอยู่ว่าแซ่บก็ได้ แซ่บแล้วก็แซ่บแล้วว่ะ
จี้มึงดูมวย
ชิมดูมวย
เจ็บคอ ตื่มประแดกอีกจักหน่อย
โอเค
สั่น หมดของบ่ได้สั่นเนาะ
มาพี่น้องมากินนำกัน แล้วก็เมนูต่อไปเฮาก็สิได้กินหวานได้พี่น้อง นี่เฮา
บึง
ต้มข้าวสักครู่ไว้แล้ว
กีตาบึกกัน
เนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็มีแต่ ต้มแต่น้ำมันใส่แล้วก็กินพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อหึอืม ส่งเราเลย ส่งยางใส่
เสียแต่บ่เผ็ดอันนี้น่ะ
ใช่แต่บ่เผ็ดบ่
เริ่ม
เฮ้ยลูก
ซาบ่ อันนั้นแม่งมา
จะบ่มาได้ลูก
ใส่จานบ่
แขนจะบ่ได้นุ่ง
ใส่บ่
จ้าใส่อันใดก็ได้ เลือกก็สองถ้วย ยัดแขนบ่ถึง
สิบสองอ่ะเนาะ
แม่น
จุงก็บ่ใส่
ส่งบ่ใส่บ่มาได้ลูก
อ่ะจุ๊บแม่จุ๊บแม่
จุ๊บ
จุ๊บ
โอ้ย
มีแฮง โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย อุ้ย
อ่าตัวแสบขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้กินก็แสบก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ง่ายโด ง่ายโดโด สิบสองโมงกว่าๆแล้ว ก็เลยอยากเข้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาแต่ตลาด ไปตลาดก็บ่ได้คิดหยังได้จดเป็นรายการไปอีก <laughs> ซื้อเอาซื้อเอาแล้วก็มาเลย โอเคแซ่บอร่อยไปไปกินนำกันพี่น้องบัดนี้ แต่สมัยเฮ็ดจังซั่นอันนั้นลูกอืมโถ มากินข้าวนำกันพี่น้องข้าวเที่ยง อืม โถ อืม
เด้อพี่น้อง
จ้ะ
พี่ดำลงเฮียน
กินรส
จากโมง ไหวว่าถึง
เขาโรงเรียนนะ มาหน่อยมาสบายดี อ้าว องุ่นน้อย
เนี่ยเดินไปใช้จอนี่บอก
อืมกินรส
ไปบอก
อืม
ไม่ไปเป็นคน
อุ้ยแซ่บบ่สบายดีองุ่น องุ่นสบายดีลูก สบายดี
น้ำมือน้ำมือเลย
ทูย่านะแม่ลูกทู ทูนะแม่
เออ มา
บ่เฮ็ดจังซันลูกโอ้ โพดอีหลีอีโล
บ่ได้ดีพี่เนาะ
อืม
ยกแล้ว
บ่มีตัวดิบลูกมีแต่ตัวสุกเบิด อืมกินลูก
ได้บ่ ว่ามันตัวใหม่พุ่นแล้วบ่
อืม ทุก เออเอากินมาเออ
อืม องุ่นเอ้ย
คนน้อยอยากกินตัวเด็บ
มื้อนี้กินข้าวแซ่บแซ่บ ลูกก็พอลูกหลานก็พอหลานเอ้า
อืม ย้ายอันนั้นรุด แม่นบ่
โอ้ยเบิ่งได้องุ่น โอ้
ก่อน
ไปต่อนานเอ้า
ว่ายหนามันมาพี่
อ้าวอ้าวไปไทยลูกเอ้ยอีหลาเจ็บบ่ เป็นนี่นานเห็นบ่ไอเด่นกินข้าวนะ นาน ไอเด่นกินข้าวเห็นบ่ นาน ไอเด่นกินข้าวเด้อไอ้งุนกินข้าวเด้อไอ้งุนไอเด่นว่ะ ไอเด่นกินข้าวเด้อไอเด่นนาน
อืมสั่ง
โอ้มีแต่แนวหลินของเพิ่นย่างยายถั่วเฮือน เฮ้ยอีหลาอยากมัดผม เฮ้ยโอ้ อ่า ใช่ อืมเอ้า โอ้ โหมันอยากใส่ให้พ่อพุ่นน่ะ
นะ
โอ้ยงุนเลย
มันก็จะถือจ้างนะ
อืมถึกบ่
ตามันดิ
<laughs>
เฮ้
แทงตานี่ที่บ่
เฮ้ เฮ้ อืมเฮ้
ไปแล้วไปแล้ว
ที่เขาก็บ่เห็นว่าเห็นว่าอีหยัง จักแซ่บจักบ่แซ่บ
กินบ่ทันเลย
ผักบ่ได้ขมบ่ผักอ่ะ
บ่
อืม
บ่ได้แซ่บ
พันกระปุดแมลงเนาะ
เออเออเออ
คือสิคัก
เอามา
พักนะคำบอกกินจะเอาออกมาทำผีเลิกกะปลา
ลูกๆหลานๆมายามพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆสู่กิน
ค่ะ
อืม อืม อืมอ่า เอาเหยียบเอา อืมใส่อวยมาดู เอามาดูจะใส่อะไรนะแน่มาให้แม่พี่ <laughs> ใส่ตานะไหมใส่ตานะเออเอา โอ้ พูน ดู งามงามงามผูเป็นยังแหวนนี่ได้เราก็ได้
นะคะคอลูกนะ
อืม เป็นยังแหวนอยู่ตู้ได้ผู้ <laughs> องุ่น
ครับคอ
หึ
ไปแล้ว เด่นอยู่เงื่อนโตเคยกินบ่ปาน
เล่นมันมักเป็นทุกข์
บ่ เคยกินอยู่ บ่เคย
อ๋อ
บ่ไรบ่เคย
แทงจานน้องลูก
ลูกหลานกับผู้ ผู้
แทงจานน้อง
<laughs> อยากให้น้องใส่เอ้า <laughs> น้องก็มีแต่อยากอ้ากิน
เบิ่งมามามานี่
ไม่เอ้ยพี่งุนมามามา
นี่
อืม
โอ้ยขาหักอ่ะ
หาแล้วหมอเหยียบบางกี้นี่
อืม
อืม อืม เมื่อไปบองเฮียแมลง เอาไปส่วนไปหาเขียด เป็นอะไรซักวัคซีน บ่ได้เจ็บบ่ อืม
บอกแรมก็ซักบ่
นี่
อาการกำเริบ
อืม
นี่
อาการกำเริบว่านี่บ่
นี่
พากันหัวจนเจ็บใส่เพราะเป็นย้อนซักวัคซีนมา
นี่
บัดแม่มีเพราะว่าไข้แตก
นี่
หึ เจ็บไสลูก ฮะ เจ็บไสเจ็บแข้ง เจ็บแข้งนะ
หลาซักว่ากินบ่
อืมละซักวัคซีนบ่ หยอดยาซื่อๆ ว่านี่องุ่นหยอดยากับกินน่ะนะ ยาฆ่าไม่ท้อง
อันนี้มันเด้อ
อันนี้เบี้ย ขามบงขามพวกเรา
โอ้ยมันบ่มีหยังวะ
ไป ติดแต่น้ำหนักกับลงสูง
อืม
อินมาหายสองสามเบี้ย
ทำงานแล้ว อ่ะ
ลูกสูงเท่าไหร่นะ
อินมาหายบ้านนะสองสามเบี้ย
อืม น้ำหนัก
ทำงานคือเรากับบงวางเดือนเนาะ
เก้าโลครึ่ง
กะโลครึ่ง
มาถามเรา
แปดเดือนปลายเก้าโลครึ่ง
องุ่นสิบโลครึ่ง <laughs> หยอดหยอดองุ่นนะ
นี่บ่เบี้ยพักเสือก็พักกัน
องุ่นบ่มีหัวน้ำหนัก องุ่นน่ะสิบโลครึ่งลงสูงน่ะแปดแปดสิบสามจุดห้า
มียังอ่ะ
อ่าตัวอิงกกเสาโห
เก้าโล
โอ้ยลูกเอ้ย เออ พี่น้องเอ้ยบ่ว่าลายายห่างสิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง ครอบครัวแม่ลูกอ่อนเรื่องนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีจ้า
หน้าพบกันไหม อืม